หืม first experience เลยนะเว้ยแบบ ขอน้องเขาบอกว่าเปิดประตูดมกลิ่นได้แต่ว่าห้ามเข้าไปนั่งเว้ย โอ้รู้สึกดีมากเลยอะแบบครั้งแรกในชีวิตเลยนะไม่ได้สัมผัสแบบรถแข่ง Supra นะครับ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เป็นรถพวงมาลัยซ้ายด้วยนะครับ เด็ดจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะหันกล้องให้ดูนะครับ อือหือ ได้กลิ่นเลยปะ ได้กลิ่นถึงแบบวัสดุ High Performance ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในรถคันนี้เลยอะอันนี้คือ Kevlar แบบใกล้ๆของหน้าปัดมันเลยนะครับ แท้ๆนะ ส่วนนี้ผมแบบบอกได้เลยว่ามันคือ
สุทธิพงษ์นี่เหรอ
Alcantara นะครับ Alcantara นี่เป็นพวงมาลัยคอต่อโอ
อ๋อสองคนเหรอ
เอ็ม พี แบบหน้าจอ Motorsport Bosch นะครับ ตัวนี้สุดยอด Race Logic มาในกลางหน้าปัดนะครับ Roll cage เต็ม roll bar แล้วก็โอ้โหผมเฮ้ยผมเจ๋งตรงนี้ว่า
โอ้โหกระจก
กระจกมองหลังแม่งแบบมองไปถึงข้างหลังครับผม
กระจกมองหลังสามร้อย
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นพวกเสาไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ ที่สามารถยกตัวรถขึ้นนะครับ เวลารถเข้า pit service นะครับ แล้วก็เห็นถังอะไรไม่รู้ข้างล่างไม่รู้สิ เพื่อนบอกเป็นไนตรัสออกไซด์ผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมว่ามันเป็นแก๊สที่ไว้ยกรถมากกว่านะครับ แล้วก็ตรงนั้นเห็นเป็นถัง cooler ป่ะ อันนั้นเป็นให้คนขับกินเบียร์ได้เวลาพักเฮ้ยไม่ใช่เว้ย อันนั้นคือมันจะเป็นแบบมีใบพัดออกมานะ แล้วก็กระจายลมออกมาเพื่อคนขับเนี่ยเย็นนะครับที่ตัวรถ ไม่ใช่ระบายความร้อนรถนะถ้าผมเข้าใจนะ
นั่งได้ด้วยนะ
นั่งได้ด้วยไม่ไม่นั่งดีกว่าไม่เอา
อ๋อไม่เอาเหรอ
คือแบบอันนี้เป็นเบาะนะแล้วเขาบอกว่า นั่งได้เฮ้ยถือกล้องหน่อย นั่งได้ใช่ไหม ขอโทษนะครับเออคือ Toyota Gazoo Racing เนี่ยจะมีคุณณัฐวุฒิเจริญสุขาวัฒนะนะครับ ถึงจะได้จับรถระดับอย่างนี้นะแต่นี่เดฟนะครับเดฟ เดฟกรุงไทยนะครับ เดี๋ยว วิโอ้ย สุดนะ นี่กูใช้วิธีขึ้นแบบ Lamborghini เลยนะ
นี่
Oh my god ขออนุญาตคุณพุทธิพงษ์เจ้าของรถด้วยนะครับ เฮ้ย สุดยอด อือหือ In my life เลยครับ วันนี้มานี่คือคุ้มมาก ขออนุญาตสัมผัสเลยครับ เฮ้ยมันเป็นวัสดุเหมือนกับแบบเป็นยางอ่ะ แล้วมันน่าจะเข้ากับพวกถุงมือที่เป็น Alcantara นะ เวลาจับอ่ะ รู้สึกดีโคตรโอเค ขอบคุณมากครับ